การบ้านเนี่ยสำคัญเพราะว่าการบ้านมันเหมือนการทวนของเราแล้วก็อันไหนที่เราไม่รู้เราก็ไปหาเพิ่มซึ่งไอ้ตรงที่การบ้านเนี่ยมันช่วยในเรื่องตอนที่สอบด้วย มันเหมือนเราสามารถใช้การบ้านที่อาจารย์สั่งเราให้ไปทำ
อืม
paper เขียนวิเคราะห์ ปัญหาสังคมนี้นะเราสามารถนำสิ่งนี้ไปต่อยอดได้อีกเยอะค่ะก็พยายามตั้งใจทำการบ้าน
ค่ะ ค่ะ อา
แล้วก็ หนูจะมี checklist ของหนูทุกวันว่าต้องทำอะไรบ้างซึ่งหนูทำมาตั้งแต่มัธยมอะค่ะว่า
อืม ค่ะ
วันนี้ต้องทำอันนี้นะอ่านหนังสือเล่มนี้
อืม
ออกกำลังกายอะไรเงี้ยหนูเขียน checklist ไว้หมดเลยแล้วก็พยายามทำให้มันครบ
อืม
list ที่เรา list ไว้อะค่ะอาจารย์จะให้สมุดเล่มหนึ่งที่เป็นสมุดเปล่าเหมือน
อือฮึ
สมุดจดการบ้านจดเลคเชอร์เลยค่ะมีประมาณ8หน้า
อือฮึ อือฮึ
คำถามมีข้อเดียว
ค่ะ
ค่ะ กับสมุดเล่มหนึ่งในการตอบนะคะ
อืม
<laughs> ก็คือถ้า
อืม
เราต้องรัฐศาสตร์มันจะมอง วงกว้างอะค่ะเราต้องอธิบายถึงสิ่งที่เป็นหลักก่อนแล้วเราค่อยย่อยมันว่าสุดท้ายแล้วมันมีหัวข้ออะไรบ้างแล้วก็ยกตัวอย่างสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมจริงๆมาโยงไม่ใช่แบบว่าคุณเขียนทฤษฎีแต่ว่าอ้าวแล้วไหนคือสิ่งในสังคมที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะคือต้องพยายามเชื่อมโยงประเด็นต่างๆให้มัน
อืม อืม
ไปด้วยกันแล้วก็ มีเหตุมีผลนะคะคืออาจารย์แกอ่านทุกคนแกอ่านของทุกคนแบบละเอียดมากๆจริงเขาวงเลยว่าตรงนี้ไม่ใช่ทฤษฎีนี้ผิด
อื้อฮือ
อันนี้ไม่ใช่นะคือเขาถึงเราจะเขียนเยอะแบบเว่นเวอร์แต่ว่า อาจารย์ก็ให้ศูนย์จริงๆค่ะสำหรับคนที่แบบเขียนเยอะแต่ว่าไม่ได้ใจความเงี้ยค่ะต้องพยายามอ่านเก็บความรู้ให้ได้เยอะที่สุดเพื่อว่าพอเราเจอคำถามเนี่ย
อืม อืม
เราจะได้เลือก choice ในหัวว่าโอเคเราจะเอาอันนี้ที่เราอ่านมาตอบ
ค่ะ
ประมาณเนี้ยค่ะ
ฝากติดตามรายการ The Study Time Story นะคะ เวลาดีๆที่เราจะมาเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 2 ทุ่มตรงนะคะ ผ่านทางเพจ Facebook The Study Time The State Time และที่ YouTube The State Time อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะ